รอบนี้ยางหลายประมาณเจ็ดตันบวกลบ เริ่มสั่งแต่ปลายแถวมา จัดไป ได้เงินพร้อมกันคือเก่า ฝนก็ตกบาทนี่มันจังวะ ราคาสามสิบห้าสิบห้า ฝนตกสะละงามเว้ย ใส่ของตัว
ตีคือบ่เห็น
ของเราใส่เข่งมากหล่อนเนี่ยน่าจะแม่นบ่
แต่เก่าคือมาแล้ว ช่วงไม่ใช่ทีคือมาเห็นแต่เก่าคือมาแล้วว่าสิว่าสิล่ะ
โมเมนต์ตามมาหงอยู่ทางในพุ่นบ่
เห็นเราอยู่เฮียนอยู่เด็กทีตรงไหน
บ่ โทรแม่ บ่
มีเบอร์นะ
เจ้าของเพิ่นอะไรวะ ของเพิ่นโมเมนต์นั่นบ่วะโมเมนต์ ของเฮาได้สิบเอ็ดก้อน นี่บ่
อืม มันห้ามันห้า
อันนั้นหาอยู่บ่
เนี่ย
สี่เครื่องโมเมนต์บ่
เออนั่นล่ะก็มันเป็นหาก้อนเนาะเอากะวางไปหาตอกเนาะ
มาลงพร้อมไอ้ตีบ่นี่ของไอ้ตีอยู่ไส
คนยังตีอยู่ไถอยู่ วันนี้นะ
ฮะ
ในอำเภอมีได้เจ้าของในสี่ก้อนนี่หรอวะ
นี่บ่ของไอ้ตี
ของเจ้าบ่
บ่ผมไปทางในหาก่อน
แต่นี้ยังไม่ได้เจ้าของ
ของไอ้ตีจักก่อน
โอ้ยผมเตี้ยเป็น
ตัวไหน ใส่เรายังบ่ทันได้มานะ ฮะ อันนี้บ่ อันเนี้ย โอ้เราใส่เข่งบ่
ไม่ใช่หน่อยสิ
เออ
เอาเพิ่นก็ใช้เก่งตลอดเด้
บ่สุดแท้ใส่สอบ
เอาบ่
อืม แสดงมา
ใส่สอบเด้ ทุกอย่างมันมีทีใส่แล้วเพราะมันอยู่พุ่น ยังบ่สอบทั้งไหนแล้ว เราคือประมา
เราบ่มีไลน์
บ่ได้เอา เราบ่มีไลน์เลยบ่ได้เอาเข้าบ่
โทรศัพท์หลายโพดเฮ็ดบ่เป็น
ไลน์พวกแล้วลูกสาวขายโทรศัพท์
เบิ่งให้เราเอาจดไว้เอา
จักอันไหนแล้ว
น่าจะแม่นอันนี้ล่ะ
คือกับบ่มีแหม เออคันปักซี่ไป
อันนี้ของเจ้าบ่
ข้างในหาก้อน
ข้างนอกนี่เลย
ข้างนอกมันของไฟผู้จัก เขาต้องว่างว่างหวัง
โอ้ย เอา
อันนี้ไม่ได้เจ้าของ
ว้าบ่ฮู้จัก
มันไม่จะขอกระซังห้องไปรถหรือหยัง
เออ
แม่นข้างในน่ะหาก้อน
โอ้ยมามาฮอดก็มาลง อันนี้กันไว้เลยก็เลย
เออมันก็ต้องเฮ็ดเป็นล็อกไผล็อกมันตัว
ก็หลงเลยเนาะ
ลกไปลกมันไปไล่มาก
ใส่ของไอ้ตี้เจ้าไปซี่เนาะเพิ่นใส่เข่งบ่รอบเนี่ย
เออมันใส่ถุง
มาพร้อมกันบ่เจ้า
บ่แต่ว่า บ่ฮู้จักกันนะ
เอา มันสิฮอดเขาเจ้าสั่งแล้วเด้นี่
บ่ฮู้จักกัน
แปด
บ่แน่นอน กูจะมันใส่สอบได้กูเสียน่ะ
เออรอบนี้เพิ่นน่าสิใส่เข่งข่อยก็มาพ้ออยู่
แค่น้ำไปกินให้หมู
แม่นแม่นตัวนี้น่ะ
เฮ้ยว่าว่าหาลังก่อนมิ้น กำลังมา
เดี๋ยวบอกเขาเจ้าจดหัวบินไว้ว่าไอ้สอบสีฟ้าว่าซั่นตัวนี้
ของไผ่นี่ต้องหาหมูอีก
จัก
เออต้องถามเจ้าของ ร้านอยู่นี่ล่ะ
ก็จากของยายหนูเนี่ยของไผ่ลูกเอกจ้า
เอก ของไผเนี่ย ของไผ
ข้างนาแดงบ่ แม่แม่ พ่อแม่กับผลของข้างนาแดงนี่แม่ไผ่ มันมีของอันพ่อตีของแม่น้อยน้ำเด้ หาสีแปลงนี่เอาแปลงนี่
มีอะไรละอันเนี้ย
เขียนไว้ว่าอันกระสอบสีฟ้าว่าซั่น ของนี่เหรอตอนแม่ของพ่อใหญ่ตี
บอก
แม่น คิดว่า เขาคือบ่มา พ่อใหญ่หน่อยตีนี่นะของแม่ใหญ่หน่อยตีนี่
คิดว่า ว่าคือบ่มา
อันนี้ของไผ่
เขาบ่ฮู้คือฮะ
ยายสนุก เออยายสนุกนั่นล่ะ
นี่เขาเขาผู้หวังบ่ได้มาบอก มาเด้
เนี่ยเราคืออยู่ตลอดพูนยาย
มาแต่ว่าเราสิอยู่ตรงกลางๆจักหน่อยเพราะว่าย่าย เราอยากย่าเอาของอันนั้นอัน
อ่อน
ของไม่หวังอยู่หม่องไหนพวก
นะนั่งเลย ไปหอ
ย่าเขาไม่หวังอยู่หม่องไหน
นี่เรามาแล้วเรามาแล้วนั่น
ก็แม่นของแม่ใหญ่หน่อยตีนะ
แม่
แม่นบ่
มาที่นี่แม่แม่แม่
เออ
เพราะว่าเราบอกเราเราบอกหามานั่ง
แม่ก็สอบไว้งวดที่แล้วนี่ เรื่อยเต็มคืนงวดที่
แม่หน่อยหน่อยหน่อย
อันนี้น้องไผ่ ไม่น้อย ไม่น้อยแต่ก้อน ห้าสาม ห้าสาม ห้าสอง ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง
ของไผบัดนี้
ห้าห้า
อืม
ห้าหนึ่ง
ตัวยังไม่ได้มา
ห้าหนึ่ง
นี่ล่ะไอ้งานน้ำของนี่ล่ะเจ้าของบ่มานี่
ของ
แม่น อันมัดตีเป็นเอกสารถ้ามารอบหน้ากรุณาปักป้ายนะเด้อ
ห้าสาม ห้าสาม
สิได้ สิได้ขายให้ถูกต้อง
ที่ได้เขียนป้ายมาไว้ อันนี้ของผู้ใดอยู่เนี่ย
ผ้าไล่ผ้าไล่เขียนเลย ผ้าลายหัวบิน
ก็มีของคุณยี่หวัง สี่สี่
บ่วาง
สี่สี่
อีพ่อของอันของอีพ่ออยู่ฝั่งใด
หัว ปวดหัวปวดหัวปวดหัว สี่สองหก สี่ศูนย์หนึ่ง สี่สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ของไผ่ อันนี้ของไผ่บ่รู้
เขาอ่านทราบได้
ไปเอาพยาบาลบอก ถามแล้วเบิ่งแล้วมา เอาพยาบาลบอก
เขียนว่าผาไล่ผาไล่
แต่ เขาก็บ่รู้ถามคือมาถามแม่ว่อน
มันมาตอนฝนตก มันก็สิบ่ฮู้คือเก่า
ถ้าบอกว่าผู้ใดเอามาเรามาเบิ่งเราอ่ะ
แต่ว่านั้นก่อนฝนตกไงน้องบัวมาน่ะ
แต่ก่อนล่ะ
ฮะ
หกก้อน
นี่เด้
อยากหกเดือนหกก้อนเพิ่นก้อนหนึ่งนะจ๊ะ
ย่าย่าย่าอันผ่าแล้วหน้านี่ของผู้ใด
เพิ่นได้หกก้อนแล้วเพิ่นก้อนหนึ่งนั่นน่ะ
เออถ่ายรูปไว้แล้วเขียนไว้รถผ้าไล่น่ะ
ผาไล่นี่ว่าสั่ง
เออ
ว่าฮะ พอแล้วอันอันยางว่ะ ไหนพวกน่ะ
หน้าฝนตกแล้วออกมาเดี๋ยวเขาเบิ่งพวกน้องมาน่ะนะแดง
ต้องสูบยาจิ โอ้ยดีจัง
ของเขาเขาอันเล็กน้อยมากมันฝนตกพอดี
วันนั้นอัน
แม่
ไฟมาต่อยากันนะ
บ่ได้สูบยาเนี่ย
มากับไอเนียงนั่น
เอา บ่ได้ถูกก็คือถืออยู่แต่เก่าไฟน่ะ ห่วย
ก็ติดต่อยายุ่งเสือ
เออ
จะข่อยเฮงซ้อมกับสามกับคุณไปจุดยากัน
ก็รู้สึกว่ามันนี่
เก้า
ยุง
หน้าบาดเนี่ย
บ่สูบยา
เก้า
น้าบอกของเจ้าไปหม้อเขาไว้แม่เขาไว้น่ะบ่
แม่นด้วย
โอ้ย เพิ่นละสิสั่งโฮบกันอยู่หั่นน่ะ
มันเบิ่งไผได้อยู่แล้วแต่ว่าอยากควนแม่
สามห้า
เขียนป้ายมาไว้แบบว่า แม่
สองเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งหกเก้า ห้าหนึ่งหกสอง โอ้ my goodness คนมาไหนเอาได้ว่าคนไหนเอา เรานี่หลายค่ะ
เรานี่
มีสองด้า
ไปกัน
ที่เหลือดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยว
สั่งแล้ว
เฮ็ดกาแฟกินได้หรือเปล่าเอ้ย
เออเบิ้งให้เพิ่นแล้วเบิ้งให้เพิ่นแล้วบ่ต้องยาก
เฮ็ดกาแฟกินได้เด้อ
คุณแล้วจดไปทางคุณแล้ว
เอออยู่ปุ่นละ
แปดก้อนบอกของเราน่ะ
เออ
ตีบอกคืออยู่บอกกันแล้ว
ตายแล้วแดดออกดีใครแตกก็เลย
ก้อนหนึ่งเจ็ดบอก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เราก็บ่เบิ่ง
เออไปอยู่ห่มโอ้เดี๋ยวสิเป็นไข้ เดี๋ยวมายากน้ำเขาเถอะ
วันวันวัน
พวก คิ้วสว่างพุ่น
วันมูเลย
ล่องมวยแล้วบาดนี่ บ่ได้ยางได้ยางซี่ก้อน
ไอ้ที่ได้เบิ่งผลเนี่ย
อันนี้มันหลายย้อนคนมาเพิ่มซื้อนี่ คนมาเพิ่มหลายคนเนี่ย
ไปอยุธยาสามมื้อว่ามันมูสิได้กรีดยางโทรมาบ่ได้ บ่ได้กรีดเอาก็ได้เด้อ
สบายใจดิ
บ่เดียวเปรียบหมูหรอกว่า
ไปยัง
แปดศูนย์สามสี่
เอาลูกไป
อืม
ไปแต่มันสูงเนาะ
อืม
วันมันสูงก็ผัดเนาะ
สี่เก้าก้อนเลย
เบิ่งเล่ได้อยู่ตลอดเลยดิ
บ่ได้ว่าแล้วโทรมา
ฝนตกบ่ดิ ย่านหมู่หลาย
บ่เดียวเปรียบหมูหรอกว่า
สามเจ็ด
ๆไม่ยัง ใส่ยางเจ้า
สามแปด
ว่าว่ามันผ่าไล่ว่างั้นเนี่ย
ไปรุ่นมูก้อนมูรุ่นมูเลยขายก้อนมู
เออ
บ้านถ้ามาตะกุนที่แบบเราไปทั้งปีแล้วได้ก่อน ได้เจ็ดเข่งแปดก็ติด
อืม
สามสี่
สี่สิบ ห้าสิบ
สี่สาม
สี่สาม
นะตอนนี้แล้วครับ
สามแปด